มึงว่าเรื่องผีที่ไอ้เติร์ดมันเล่ามันมีจริงปะวะ
โอ้ยอย่าไปเชื่อเลยมันไม่มีหรอก
วันนั้นอะแม่งโคตรน่ากลัว
ไม่รู้ดิเพื่อน เห็นในชีตเล่ามา
ก็จะได้รู้กันไงว่ามันเรื่องจริงหรือแค่เรื่องหลอกเด็ก
ผมบอกไม่ได้หรอกครับว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูเองครับ
มึงเองเหรอเมย์ที่เป็นคนทำ
รู้ความจริงสักทีนะพวกโง่ พวกมึงนั่นแหละจะเป็นรายต่อไป
เฮ้ยมึงเคยได้ยินเรื่องผีที่เดอะแกนปะ
ครับพี่แจ็ค
เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง วันนั้นอะแม่งโคตรน่ากลัว
จริงเหรอพี่
แม่งแบบเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ผมฟังเรื่องเล่าพี่แจ็คอยู่ครับ
ไม่น่าเลยไหวเตอร์เลย
มึงว่าเรื่องผีที่ไอ้เติร์ดมันเล่ามันมีจริงปะวะ
โอ้ยอย่าไปเชื่อเลยมันไม่มีหรอก
อาจจะมีจริงก็ได้นะข้างหลัง
ตกใจอะไร ไปกินข้าว
ครับครู เออเติร์ดเรื่องผีที่มึงเล่ากันเรื่องจริงปะวะ
ไม่รู้ครับพี่ ได้ยินในชีตเล่ามาไอชีตไปฟังจากรปภมาครับ
แค่นี้เหรอวะไอ้เติร์ด โอ๊ยไปแล้วเสียเวลาว่ะ
มึงว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นหรอก มันต้องมีมากกว่านั้นอ่ะ
กูก็ว่างั้นแหละ ไอ้เติร์ดมันกักไม่บอกเฉยๆหรอก
เดี๋ยวกูไปถามรปภเอง
เอองั้นต้องไปถามแล้วอยากรู้เหมือนกันว่ะ
มึงกูมีเรื่องจะเล่า
ไปไหนมานานมากแม่
ก็กูไปฟังเรื่องเล่ามาไง
เด็ดไหม
เด็ด
อ่ะเล่า
คือมึงสังเกตไหมว่าที่สวนกลางบ้านเราเนี่ย มันเงียบๆมันหลอนๆแปลกๆป่ะตอนกลางคืนอะ
ปกติหรือเปล่ามึง
ปกติป่ะก็กลางคืนน่ะ
มึงแต่ปกติแบบมันก็ต้องมีไฟมีอะไรป่ะ อันนี้มันล้างๆอ่ะมึง
เอาไปทำยังไง
อ่ะคือกูไปฟังมาลุงรปภเล่าให้กูฟังว่า ตอนเขามาเช็คสระว่ายน้ำที่นั่นตอนกลางคืนอ่ะเขาได้ยินเสียงผู้หญิงเล่นน้ำเว้ย เจียวจ้าวมาก แต่พอเขาเดินมาไม่มีใครเล่นน้ำเลยเว้ย
ถ้ามึงอยากรู้ก็ต้องมากับกูพรุ่งนี้เพราะกูอยากมาเหมือนกันเอาไหม
มึงมันน่ากลัวนะ
มันจะดีเหรอมึง
ทีมว่าไงมาปะ
มึงอย่าลบหลู่ไหมอ่ะ
เออ
เออมึงอย่าไปลบหลู่เขาเลย
ไม่ได้ลบหลู่นะเว้ยกูอยากรู้ว่าให้ทำยังไง
ของแรงนะมึง
มึงมันมีจริงอยู่แล้วแหละมึงอย่ามาเลย
เรื่องแบบเนี้ยเออ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาปะ ก็ฟังมาแล้วก็ต้อง อยากรู้ไง
อ่ะถ้ามึงมากูมา
ยังไงวิน
มึงมาไหม
ถ้าพวกมึงมากูก็มาก็ได้
เออก็เห็นแก่เพื่อนนะ
โอเค เจอกัน
มึงเรากลับตอนนี้กันทางกันนะเว้ย
แหมเมเราก็จะได้รู้กันไงว่ามันเรื่องจริงหรือแค่เรื่องหลอกเด็ก
แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะ
อืม
งั้นเราก็ไปดูที่สระว่ายน้ำไหมล่ะ เห็นวินบอกว่าตรงนั้นน่าสงสัยอะ
ไปเราไปกันเถอะ เฮ้ยถึงสักที
เออเหนื่อยมาก
เฮ้ย เฮ้ย อยากตายอยากสิ้นพระชน
อืมเหนื่อย
เหนื่อย มันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรผิดปกตินะมึง
ก็ดีนะไม่ใช่หรอกมึงถ้ามีจริงกูกลัวนะเว้ย
งั้นเดี๋ยวกูเข้าไปดูเอง
เฮ้ยมึงจะไปคนเดียวจริงๆเหรอวะ
ก็จะได้รู้ไงว่ามันมีจริงหรือเปล่า
อะไรไหม
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ก็เห็นมีแค่เด็กติดในห้องน้ำอ่ะ เห็นไหมสุดท้ายมันก็แค่เรื่องหลอกเด็ก
เชี่ยมึงเกิดเรื่องแล้ว
เมื่อไหร่แก้มจะมาเนี่ย รอนานแล้วนะ สาลองโทรหาหน่อยดิ ไม่รับอ่ะ หายเป็นอะไรก็ไม่รู้
พิงเป็นไหนหรือเปล่าเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าวะ
โอ้พิงเดี๋ยวแก้มมันก็มาเองเหรอมั้ง แต่พิงกูปวดฉี่ว่ะพากูไปฉี่หน่อย
เออ ไปดิปะ
ทำไมห้องน้ำมันมืดจังวะ
แล้วทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ อะไรอ่ะ
พิงเปิดไฟดิ
อุ้ยขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้สนุกนะ
ไม่ให้แฟนมึงมาส่งวะทำไมต้องลำบากพวกกูตลอดเลย
เอาก็แฟนกูไม่ว่างขอบคุณนะไปแล้ว
จะรอเขานานไหม
ไม่นาน
แม่งเรื่องนี้กินแดกแดกอะไรดีวะ
แดกไปไม่ไอ้สัตว์
มึงควายได้อ่ะ เฮ้ยไอ้ฮาร์ดนั่นมันผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า
แล้วแม่งมีผัวแล้วแม่งเลยเมินเรา
แม่งเอ้ยเซ็งว่ะเดินไปอีกทางนึงดีกว่า
ให้เก็บเลยใช่ไหมครับ
พวกมึงรู้เรื่องแกล้งกันแล้วใช่ไหม
ใช่ แม่งไม่น่าเลยวะ
ไม่ใช่ที่พวกกูเรียกมึงมาที่นี่ก็เพราะจะคุยกันเรื่องนี้แหละ
ทีมอะปกติพวกมึงอยู่ด้วยกันสี่คนนี่หายไปไหนอะ
มันก็คงติดธุระแหละ
เดี๋ยวกูมา
เออพวกมึงว่าเมย์มันดูแปลกๆไปปะวะ
เนี่ยแหละกูจะมาคุยเรื่องนี้
เมียเหรอ
กูอะสงสัยมันมาสักพักแล้วนะ
มันก็อยู่กับพวกกูตลอดนะ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
งั้นพวกมึงไปแอบฟังมันคุยโทรศัพท์กันไหม
ฮัลโหล ทีม
เรียบร้อยละ
เป็นไงบ้าง
กูว่ากูจะหนีว่ะ
ฮะ มึงจะหนีเหรอ ทำไมมึงทำแบบนี้วะ ถ้าคนเขาโบยกูทำไง มึงแม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลย
ได้ยินหมดแล้วนะเมื่อกี้มึงพูดอะไรอ่ะ
มึงเองเหรอเมย์ที่เป็นคนทำ
มึงเรื่องนี้กูอธิบายได้จริงๆ มันไม่ใช่อย่างนั้น
เมย์มึงไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆใช่ไหมอ่ะ
มึงกูไม่ได้ทำจริง
มึงไม่ใช่คนแบบนั้นจริงๆใช่ไหม กูไม่เชื่อนะว่ามึงจะเป็นคนแบบนั้น
ๆ ดูความจริงสินะพวกโง่พวกมึงน่าจะเป็นรายต่อไป
เคยอาบน้ำเคียงกาย ซ่อนเธอไว้ในใจซ่อนเธอไว้ในใจ
ไม่ใช่แปลก
แบบต้องทำยังไงอ่ะ
แบบแบบ ของของแปลกที่สุดในโลกอ่ะ แปลกอีก
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่หนังผีแล้ว
คือไอ้พงมึงมาปีนต้นไม้เดอะแกนบ้านกูไม่ได้
น่าจะน่าจะ
สองหนึ่ง action
งั้นเดี๋ยวกูเข้าไปดูเอง
เฮ้ยมึงจะ เฮ้ยมึงจะไปคนเดียวจริงเหรอวะ
โอ๊ยงั้นเดี๋ยวกูเข้าไปดูเอง
น่ารัก
อุ้ยกูอาย
โอ้ยแม่มึงนะ เอาไปเอาไปเอาไป
มึงเรื่องนี้กูจะไม่จริงแล้ว มึงเรื่องนี้กูจะไม่จริงโว้ย